สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่วัดนางพญา อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เราจะพาไปชม ไปกันเลย
ไปกันเลย
เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาที่เคารพ พวกเรากลุ่มวัดนางพญา ซึ่งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา ได้ลงพื้นที่ศึกษาทางประวัติศาสตร์ในจังหวัดสุโขทัย คือ วัดนางพญา อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย โดยมีนางสมจิตเดียดดาบ เป็นวิทยากรให้ข้อมูลและความรู้เกี่ยวกับวัดนางพญา พอวิทยากรให้ความรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กลุ่มของพวกเราก็ได้วางแผนในการศึกษา โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอน คือ 1. กำหนดประเด็นปัญหา 2. รวบรวมข้อมูล 3. ตรวจสอบ วิเคราะห์ และประเมินคุณค่าของหลักฐาน 4. ตีความและสังเคราะห์ข้อมูล 5. เรียบเรียงและนำเสนอข้อมูล ซึ่งในการศึกษาข้อมูลของวัดนางพญา อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มีวัตถุประสงค์ของการศึกษาดังนี้ 1. เพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของวัดนางพญา 2. เพื่อศึกษาลักษณะทางสถาปัตยกรรมของวัดนางพญา 3. เพื่อศึกษารูปแบบสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของวัดนางพญา จากการลงพื้นที่ศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์วัดนางพญา อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องสรุปได้ว่า วัดนางพญาก่อตั้งอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ก่อตั้งขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 21 แต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง มีแต่ตำนานเล่าขานต่อๆกันมาว่า วัดนี้มีผู้หญิงเป็นผู้สร้าง คือพระนางพระสุจเทวี พระนางพระสุจเทวี เป็นพระธิดาของพระเจ้าเมืองจีน และเป็นพระมเหสีของพระร่วง และได้สร้างวัดนางพญาขึ้นหลังจากขึ้นครองเมืองแทนพระร่วง ตามตำนานเล่าว่าพระร่วงเกิดจากแม่ที่เป็นพญานาค มีตานายพรานคนหนึ่งเก็บไปเลี้ยง เมื่อพระร่วงเติบโตขึ้น ตาจึงนำไม้ทองหลางมาแกะสลักเป็นตุ๊กตาให้ พระร่วงก็นำตุ๊กตานี้ไปด้วยทุกที่ วันหนึ่ง พระร่วงถือตุ๊กตาจนเมื่อย จึงวางตุ๊กตาลงแล้วพูดว่าให้น้องเดินเอาเองบ้าง ปรากฏว่าตุ๊กตากลายเป็นคนเดินได้จริงๆ นั่นก็คือพระลือ จึงทำให้พระร่วงเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ทำให้พระร่วงสามารถล่องเรือสำเภาข้ามแม่น้ำผ่านมรสุมไปถึงเมืองจีนได้ เจ้ากรุงจีนได้ชื่นชมความสามารถ จึงยกพระนางพระสุจเทวีและช่างจีนมาให้ ต่อมาพระร่วงสั่งพระนางพระสุจเทวีไว้ว่าจะไปอาบน้ำที่บริเวณแก่งหลวง ครั้นที่ไม่ได้กลับมาขึ้นครองเมืองแล้วให้พระนางพระสุจเทวีขึ้นครองเมืองแทนพระองค์ พระร่วงซึ่งมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ได้อันตรธานหายไปที่แก่งหลวง พระนางพระสุจเทวีจึงได้ขึ้นครองเมืองแทนพระร่วงและได้สร้างวัดนางพญาขึ้นมา ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อกันว่า ผู้หญิงที่มาขอพรวัดนี้จะได้ตามสมหวังดังปรารถนา ส่วนจุดเด่นของวัดนี้เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ และมีผนังที่มีลวดลายปูนปั้นสภาพสมบูรณ์ ลวดลายเหล่านี้บ่งบอกถึงการได้รับอิทธิพลศิลปกรรมมาจากจีนและล้านนา มีลักษณะเด่นเฉพาะ เช่น ลวดลายปูนปั้นทำด้วยลวดลายกึ่งมนุษย์กึ่งวานรที่กำลังวิ่งอยู่ มีเจดีย์ประธานทรงลังกาตั้งอยู่บนฐานประทักษิณ องค์เจดีย์ตกแต่งเป็นซุ้มจตุรมุขทั้งสี่ด้าน ซุ้มทางด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นไปสู่ภายในองค์เจดีย์ตรงกลางห้อง แต่เดิมมีช่างปูนปั้นสลับกับเสาประทีปปูนปั้น เช่นเดียวกับวัดช้างล้อม ซึ่งปัจจุบันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ส่วนวิหารวัดนางพญาตั้งอยู่ด้านหน้าของเจดีย์ เป็นอาคารทึบขนาด 7 ห้อง ฐานเตี้ยก่อด้วยศิลาแลง มีหมุกหน้าและหมุกหลัง หลังคาทำจากเครื่องไม้มุงด้วยกระเบื้องดินเผาหรือกระเบื้องเคลือบ ผนังทึบเจาะช่องแสงเป็นลูกกรงสี่เหลี่ยม ให้แสงสามารถผ่านได้ ผิวปูนฉาบด้านนอกของวิหารประดับด้วยลวดลายปูนปั้น เช่น ลายลักษณ์ร้อยแข้งสิงห์ และลายพันพฤกษา วัดนางพญาแบ่งออกเป็นสองเขต คือ เขตพุทธวาส และเขตสังฆวาส โดยมีกำแพงแก้วเป็นตัวแบ่งเขต เขตพุทธาวาส คือ บริเวณประดิษฐานปูชนียวัตถุ เป็นที่ประกอบสังฆกรรมของพระสงฆ์ ซึ่งประกอบด้วย เจดีย์ประธาน เจดีย์ราย วิหาร ซุ้มประตู โบสถ์ ใบเสมาแปดทิศ กำแพงวัด และบ่อน้ำ สิ่งก่อสร้างสำคัญในเขตพุทธวาสประกอบด้วย 1. วิหาร 2. เจดีย์ประธาน 3. โบสถ์ เขตสังฆวาส คือ ขอบเขตบริการพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดที่กำหนดให้เป็นที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์ เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องพิธีการใดทางศาสนา ประกอบด้วย ห้องน้ำ ศาลา กุฏิ บ่อน้ำ ซึ่งไม่หลงเหลือหลักฐานเหล่านี้ให้พบเห็นในปัจจุบัน เพราะได้พังทลายไปหมดแล้ว ลักษณะทางสถาปัตยกรรมของวัดนางพญา แผนผังของวัดนางพญา วัดนางพญามีลักษณะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีกำแพงวัดล้อมรอบอยู่ในผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าและมีส่วนท้ายลดมุม กำแพงวัดก่อด้วยศิลาแลงกว้างประมาณ 58 เมตร ยาวประมาณ 123 เมตร มีประตูอยู่ 4 ประตูล้อมรอบเจดีย์ประธาน เจดีย์ราย วิหาร และโบสถ์ไว้ ภายในมีประตู 4 ประตู แต่ทำเป็นประตูเข้าออกได้ 3 ประตู ส่วนอีก 1 ประตูจะทำเป็นประตูหลอก เจดีย์ประธานและวิหารมีกำแพงแก้วเป็นแท่งศิลาแลงขนาดสูง 65 เซนติเมตรล้อมรอบ โดยเจดีย์ประธานจะตั้งอยู่กึ่งกลางและมีวิหารอยู่ทางทิศตะวันออก องค์ประกอบของวัดนางพญา 1. เจดีย์ประธาน เจดีย์ประธานวัดนางพญา เป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงถึงวิวัฒนาการของเจดีย์ทรงระฆังที่ปรากฏในสุโขทัย ประการแรกได้แก่การเปลี่ยนจากฐานบัวถลา3ชั้นที่รองรับองค์ระฆังมาเป็นฐานมาลัยเถา ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเจดีย์ทรงระฆังสมัยอยุธยา ประการที่2มีหมุกที่ยื่นออกมาทั้ง4ด้าน ด้านหน้ามีทางขึ้นและเข้าไปภายในองค์ระฆังได้ การประดับหมุกทั้ง4ด้านนี้ไม่เคยปรากฏในเจดีย์ทรงระฆังสุโขทัย แต่ปรากฏที่เจดีย์ประธานวัดพระศรีสรรเพชญสมัยอยุธยา และประการที่3 ปล้องไฉนที่มีระยะห่างของแต่ละปล้องที่คั่นด้วยท้องไม้ เป็นรูปแบบที่ปรากฏในอยุธยา ในขณะที่ปล้องไฉนของสุโขทัยจะติดกันทุกปล้อง 2. เจดีย์ราย เจดีย์รายมีจำนวน2องค์ อยู่ทางด้านซ้ายของเจดีย์ประธาน ส่วนบนพังทลายหมดแล้วเหลือเพียงเฉพาะฐาน 3. วิหาร วิหารวัดนางพญา เป็นอาคารทึบซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของวัดนางพญา มีลักษณะเด่นคือ การใช้ศิลาแลงในการก่อสร้าง การประดับผนังด้วยลวดลายปูนปั้นที่สวยงาม ซึ่งเป็นลักษณะที่แสดงถึงการรับอิทธิพลทางศิลปกรรมจากศิลปะล้านนาและศิลปะจีนในยุคนั้น นอกจากนี้ วิหารมีการเจาะช่องแสงเป็นลูกกรงสี่เหลี่ยม ที่ช่วยให้แสงสว่างสามารถเข้าไปสู่ภายในอาคารได้ และยังสามารถช่วยให้มีลมถ่ายเทอากาศได้ดียิ่งขึ้น 4. ซุ้มประตู ซุ้มประตูทางเข้าหลงเหลือแค่ส่วนกลาง โดยเป็นซุ้มที่มีลักษณะทรงซุ้มรูปสามเหลี่ยมคล้ายบัวพนม อันมีลักษณะที่คล้ายกับซุ้มทรงสุโขทัยที่มีเว้าหยักตามแบบที่นิยมสร้างทั่วไปและแพร่หลายเป็นอย่างมากทั้งในอดีตและปัจจุบัน 5. โบสถ์ โบสถ์ที่ตั้งอยู่ภายในกำแพงแก้วมีขนาดเล็กกว่าพระวิหาร และมักมีลักษณะคล้ายกับพระวิหาร เช่น มีหมุกหน้าและหมุกหลัง ส่วนหลังคาคลุมไปถึงเสาที่ตั้งเป็นแนวนอกของโบสถ์ โดยมักจะมีบันไดทางขึ้นทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านละสองข้าง เป็นลักษณะที่สามารถพบเห็นได้ในสถาปัตยกรรมของโบสถ์ในยุคสุโขทัย 6. ใบเสมา8ทิศ ใบเสมาตั้งอยู่โดยรอบ8ทิศ มีใบเสมาคู่รอบโบสถ์ หลงเหลือฐานชุกชีไว้มีลักษณะคล้ายพระวิหารโดยมีหมุกหน้าและหลัง ส่วนหลังคาคลุมไปถึงเสาที่ตั้งเป็นแนวนอกของโบสถ์ มีบันไดทางขึ้นทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังด้านละสองข้าง ล้อมรอบโบสถ์ไว้ 7. กำแพงวัด กำแพงของวัดนางพญาก่อด้วยศิลาแลง ล้อมรอบเจดีย์ประธาน วิหาร และโบสถ์ มีประตูทั้งหมด 4 ประตู ทำเป็นประตูเข้าออกได้ 3 ประตู ส่วนอีก1ประตูเป็นประตูหลอก 8. บ่อน้ำ สันนิษฐานว่าบ่อน้ำในวัดนางพญาก่อด้วยศิลาแลง มีความคล้ายคลึงกับบ่อน้ำวัดมหาธาตุ เพราะวัดมหาธาตุในระยะแรกได้รับอิทธิพลมาจากขอม แต่ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน รูปแบบสถาปัตยกรรมและประติมากรรมของวัดนางพญา สถาปัตยกรรมของวัดนางพญา เจดีย์เจาะซุ้มจตุรมุขสี่ทิศ เจดีย์เจาะซุ้มจตุรมุขสี่ทิศ วัดนางพญา อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย สันนิษฐานว่าสร้างในคราวที่เมืองศรีสัชนาลัยถูกรวมไว้ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยาแล้ว และเจดีย์ประธานวัดพระศรีสรรเพชญ์คาดว่าคงได้รับอิทธิพลด้านรูปแบบบางประการจากเจดีย์ประธานของวัดนางพญา แม้เจดีย์ทั้งสององค์จะถูกทำลายลงไปบ้าง แต่หลักฐานทางเอกสารได้ระบุไว้ว่า เจดีย์ประธานทรงระฆังซึ่งอยู่ด้านหลังของวิหารวัดนางพญา เทียบแบบอย่างได้กับเจดีย์ประธานของวัดพระศรีสรรเพชญ์ที่เริ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ.
35 ใบเสมา8ทิศ ในสมัยสุโขทัยไม่นิยมสร้างโบสถ์จึงค่อนข้างหายาก โบสถ์ที่พบในวัดนางพญาจึงมีขนาดเล็ก เนื่องจากมีข้อจำกัดในการสร้าง โบสถ์ที่นี่มีลักษณะเฉพาะ เช่น มีใบเสมาปักประจำทั้ง8ทิศของอาคาร และมีการแบ่งเขตสังฆวาสที่ชัดเจน เพื่อให้พระสงฆ์สามารถทำสังฆกรรมร่วมกันได้ วิหารที่มีการเจาะช่องลม ผนังวิหารก่อด้วยศิลาแลง ทำช่องแสงหรือช่องลมไว้ตรงกลาง ตกแต่งผนังด้วยปูนปั้นเลียนแบบฝาไม้ลูกฟัก ภายในลูกฟักและช่องแสงประดับด้วยงานปูนปั้น โดยออกแบบเป็นลวดลายประเภทเครือเถาหรือพันพฤกษา ช่องแสงคือช่องที่เจาะส่วนของผนังอาคารที่ทำเป็นหน้าต่าง เพื่อให้แสงสว่างสาดส่องและให้อากาศสามารถถ่ายเทเข้ามายังภายในอาคาร ก่อด้วยวัสดุต่างๆ อาทิ อิฐ หิน และศิลาแลง ประติมากรรมของวัดนางพญา ลวดลายปูนปั้นวัดนางพญา วัดนางพญามีลวดลายปูนปั้นที่ประดับบนผนังวิหาร ซึ่งมีลักษณะเด่นคือลวดลายปูนปั้นที่ทำเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่ง ลวดลายปูนปั้นที่วัดนางพญาเป็นผลมาจากอิทธิพลของศิลปะล้านนาและศิลปะจีน โดยลายปูนปั้นบนผนังวิหารนี้ มีลวดลายพันพฤกษาและรูปเทพนม ลายปูนปั้นที่วัดนางพญามีความสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอศรีสัชนาลัย เนื่องจากการทำลายปูนปั้นนี้ สามารถนำไปพัฒนาเป็นลวดลายเครื่องประดับเงินและทองที่รู้จักกันในนามทองโบราณศรีสัชนาลัย เจดีย์ประธานวัดนางพญา เจดีย์ประธานของวัดนางพญาเริ่มต้นตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ประกาศตั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีประมาณพ.ศ. 1800 ถึง 1918 มีศิลปวัตถุเป็นจำนวนมาก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหง วัสดุที่นำมาสร้างงานศิลปะประติมากรรมมีปูนเพชร ไม้ โลหะ สำริด และทองคำ แบบอย่างของประติมากรรมสมัยสุโขทัยมีการสร้างเจดีย์ทรงระฆังหรือดอกบัวคว่ำและมีลวดลายข้างในตัวเจดีย์เป็นลวดลายพันพฤกษาลายเทพนมลักษณะเด่นคือลวดลายปูนปั้นที่ทำเป็นรูปกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่งแต่ชำรุดเป็นบางส่วน รูปแบบลวดลายทั้งหมดที่ปรากฏเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น ส่วนรอบๆบริเวณฐานของเจดีย์มีรูปปั้นช้างล้อมรอบเจดีย์อยู่ ผนังปูนปั้นวัดนางพญา ลวดลายปูนปั้นประดับวิหารที่วัดนางพญาเป็นงานปูนปั้นที่แสดงออกถึงลวดลายอันวิจิตรและเชิงช่างสุโขทัยโบราณ ลวดลายปูนปั้นของวัดนางพญาในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยมีลวดลายต่างๆ เช่น ลวดลายพันพฤกษา ลวดลายหรูอี้ ลวดลายลักร้อยแข้งสิง ลวดลายประดับมุกหรือลายค้างคาว ลวดลายปูนปั้นถึงจะมีอิทธิพลที่มาจากศิลปะล้านนาและศิลปะจีน แต่ระหว่างเกิดสงครามได้มีการสร้างหรือปฏิสังขรณ์วัดต่างๆ ไว้ไม่น้อย ทราบได้จากแบบงานช่างที่ด้านลวดลายประดับสิ่งก่อสร้างช่วงเวลาดังกล่าว มีตัวแปรสำคัญ คือ งานประดับแบบจีนที่แพร่หลายอยู่ในศิลปะล้านนาและศิลปะอยุธยา ลวดลายปูนปั้นจากส่วนต่างๆ ของวัดนางพญา ลวดลายพันพฤกษา ลวดลายพันพฤกษาเป็นลวดลายที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติ กิ่งก้านที่เกี่ยวพันกัน เกิดจากการสร้างสรรค์เป็นลายก้านคด ซึ่งลักษณะของลวดลายพันพฤกษาได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะจีน ส่วนลวดลายดอกโบตั๋นที่ปรากฏอยู่บนผนังวิหารของวัดนางพญา สื่อถึงความงามและความร่ำรวยมั่งคั่ง ลวดลายหรูอี้ หรูอี้ สัญลักษณ์แห่งสิริมงคลของวัดนางพญา เป็นตัวอย่างของงานศิลปกรรมแบบอยุธยาที่ปรากฏอยู่ในเมืองศรีสัชนาลัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 21 หลังจากที่สุโขทัยได้ถูกผนวกรวมอยู่ภายใต้การปกครองของอยุธยาในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ลวดลายปูนปั้นที่ประดับอยู่บนผนังวิหารของวัดนางพญา เป็นที่นิยมในศิลปะอยุธยาและล้านนา ลวดลายหรูอี้นั้น มีที่มาจากลายมงคลในศิลปะจีน ถือเป็นสัญลักษณ์ของความสมปรารถนา ลักษณะปูนปั้นลวดลายหรูอี้ เป็นรูปกรอบสามเหลี่ยมโค้งมน มีลักษณะคล้ายเห็ดหลินจือ ลวดลายรักร้อยแข้งสิงห์ ลวดลายรักร้อยแข้งสิงห์ เป็นลวดลายที่ปรากฏอยู่บริเวณราวลูกกรงช่องแสงของวิหารในวัดนางพญา มีลักษณะคล้ายดอกรักที่ร้อยติดกันเป็นสาย และมีลายแข้งสิงห์ประดับทั้งสองฝั่งของลายดอกรัก ชื่อลายนี้มีที่มาจากหนังสือเที่ยวเมืองพระร่วง ลวดลายประดับมุม ลวดลายประดับมุม หรือลวดลายค้างคาว ที่ประดับอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทั้งในแนวตั้งและแนวนอน ที่มีลักษณะคล้ายลวดลายประดับมุมของจีน ที่นิยมทำเป็นรูปค้างคาว ซึ่งเป็นเครื่องหมายของโชคลาภตามคติจีน